มาดูนโยบายกัญชานะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ถนนนิมมานเหมินซอย 7 ก็พบนะคะว่ามีร้านจำหน่ายกัญชาพันลำรูปแบบ Weed Truck นะคะ ยังเปิดขายตามปกติค่ะ ทั้งตำรวจฝ่ายปกครองเทศกิจ แล้วก็สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการเข้าไปตรวจสอบ แต่ว่าคุณผู้ชมคะทำอะไรไม่ได้ค่ะทำได้เพียงขอความร่วมมือให้เข้มงวด แล้วก็ห้ามจำหน่ายให้กับคนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีเท่านั้นค่ะ ตำรวจภูพิงราชนิเวศฝ่ายปกครองเทศกิจแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปตรวจสอบร้านขายกัญชาพันลำนะคะ เป็นรูปแบบรถ Weed Truck ที่เปิดขายให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็นักท่องเที่ยว เขาขายอยู่ในซอยถนนนิมมานเหมิน 7 ค่ะ หลังจากมีการประกาศปลดล็อกกัญชา ก็ไปถึงก็พบเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานกำลังจำหน่ายกัญชาให้กับลูกค้าที่มารอซื้อหลายคน แต่ว่าไปถึงแล้วเนี่ยค่ะก็ไปตรวจสอบดูเฉยๆนะคะ ไม่สามารถดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ประกอบการได้ เนื่องจากกัญชานั้นถูกปลดล็อกจากยาเสพติด ก็ทำได้เพียงขอความร่วมมือให้เข้มงวด ห้ามจำหน่ายให้กับคนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี แล้วก็ให้จัดทำ QR Code ข้อแนะนำการใช้กัญชาที่ถูกต้อง เอาไว้ให้กับคนที่มาใช้บริการนะคะ สามารถหาข้อมูลได้จากการสแกนเท่านั้นค่ะ
ตัวเจ้าของร้านเขาก็บอกนะคะว่ากัญชาที่เขาเอามาขายน่ะปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายในฟาร์มที่ได้มาตรฐานที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนตัวเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการดูแลกัญชากัญชงมา แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มานาน พอรัฐบาลประกาศปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็เลยนำรถยนต์กระบะมาดัดแปลงเป็น weed truck เปิดเป็นร้านจำหน่าย แล้วไปเช่าพื้นที่หน้าบ้านของคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ไม่ให้รุกเข้าไปในถนนและกีดขวางทางจราจร ลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนวัยทำงาน ทางร้านมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำนะคะ รวมถึงวิธีการใช้อย่างปลอดภัย เขาบอกว่าเวลาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อกันครั้งละ 1-2 กรัม จำหน่ายในราคากรัมละ 200-550 บาทก็ขึ้นอยู่คุณภาพและสายพันธุ์นะคะ แต่ละวันก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาซื้อกว่า100 คน ทางร้านบอกว่ารอกฎหมายลูก แต่ว่าที่ผ่านมาก็พยายามที่จะมาระมัดระวังไม่ให้ทำผิดพรบเกี่ยวกับความสะอาด พรบเกี่ยวกับการรบกวน หรือว่าการขายให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีมาโดยตลอดค่ะ
ไม่ครับ ตอนนี้เราก็จอดอยู่ในพื้นที่ ของเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็มีสัญญาเช่ามีอะไรเงี้ยเป็นกิจจลักษณะเป็นลายลักษณ์อักษรครับ ก็ ตราบเท่าที่กฎหมายกำหนดครับ กฎหมายอนุญาตเราก็ยังทำต่อไปครับ หยุดเลย ถ้าเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ทำไม่ได้หยุดเลย ทันทีครับ ก็ กลับไปขายในที่ที่กฎหมายอนุญาต กฎหมายอนุญาตแบบไหนเราทำแบบนั้น ครับ
นอกจากนี้ในเชียงใหม่นะคะยังพบหลายร้านเปิดให้บริการเกี่ยวกับกัญชาผสมอาหาร แล้วก็ทำเป็นเครื่องดื่มด้วยนะคะ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แสดงความเป็นห่วงที่คนบางกลุ่มนำไปใช้เพื่อความบันเทิง แล้วก็นำไปมวนขาย แล้วก็ย้ำนะคะว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย เพราะประกาศกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาแล้วนะคะว่าห้ามสูบในที่สาธารณะ แล้วก็ห้ามจำหน่ายกัญชาแบบมวน หรือว่านำไปมวนขายเหมือนบุหรี่ เพราะว่ากรมสรรพสามิตนั้นยังไม่อนุญาตค่ะ